รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวพรทิพย์ตรีสกุลวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดจันทนารามศรีรองเมืองอุทิศ โรงเรียนวัดจันทนารามศรีรองเมืองอุทิศ จัดการเรียนการสอน สาม ระดับ ได้แก่ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และมัธยมศึกษา ผ่านการจัดการเรียนการสอน สอง รูปแบบ ได้แก่ การจัดการเรียนการสอนสำหรับนักเรียนปกติ การจัดการเรียนการสอนนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ การปฏิบัติงานในหน้าที่ตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ ปฏิบัติงานตามนโยบายเร่งด่วน นโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำรายงานปฏิบัติงานของสถานศึกษา ปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรท้องถิ่น และหลักสูตรฐานสมรรถนะ เพื่อพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา นอกจากนี้ยังมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้โมเดลลูกรักโมเดล ส่งผลให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทอง จำนวน สี่สิบหก รายการ เหรียญเงินจำนวน หก รายการ และเหรียญทองแดงจำนวน เจ็ด รายการ สอง ด้านการบริหารการจัดสถานศึกษา จัดทำคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี จัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษา สี่ฝ่าย ได้แก่ งานบริหารงานวิชาการ งานบริหารงานบุคคล งานบริหารงบประมาณ และงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารงานวิชาการ มอบหมายงานและเป็นผู้นำ ริเริ่ม พัฒนา จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา หลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรฐานสมรรถนะ หลักสูตรประวัติศาสตร์ งานวิจัย และจัดทำรายงานการปฏิบัติงานของสถานศึกษา งานบริหารงานบุคคล มอบหมายงานตามความรู้ความสามารถ และมีการกำกับ ติดตาม นิเทศบุคลากรให้ปฏิบัติงานตามความสามารถ และเป็นไปตามจุดประสงค์ของโรงเรียน ส่งเสริมให้ครูและบุคลากร พัฒนาความรู้ความสามารถอย่างต่อเนื่อง งานงบประมาณ มีการวางแผนใช้งบประมาณ การบริหารงานการเงิน บัญชี และพัสดุ การควบคุมการใช้งบประมาณ สรุปรายงานผลการบริหารงบประมาณ และตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ รวมถึงขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติ โดยยึดหลักความถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมาย มีความโปร่งใส ตรวจสอบได้ ส่งผลให้โรงเรียนผ่านการประเมิน ไอ ที เอ ได้ระดับ เอ งานบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาอาคารสถานที่ และสภาพแวดล้อม ให้ปลอดภัย และเอื้อต่อการเรียนรู้ รวมทั้งมีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ในเรื่องการเรียน ทุนการศึกษา และสุขภาพอนามัย สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม กำหนดกลยุทธ์ จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการใช้นวัตกรรมแบบ แอล ดี ดี แอล เพื่อการบริหารที่เหมาะสมตามบริบทของโรงเรียน ส่งเสริม สนับสนุน ให้บุคลากรทางการศึกษา มีส่วนร่วมในการบริหารการสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนได้รับการคัดเลือก เป็นโรงเรียนนำร่องนวัตกรรมของจังหวัดจันทบุรี ผู้บริหารและคณะครูได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการดำเนินงานขับเคลื่อนการศึกษาในเขตพื้นที่นวัตกรรมทางการศึกษา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน และมีการจัดทำข้อตกลงร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันการศึกษาต่างๆ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดี และให้คำปรึกษาผู้อื่นได้ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับเกียรติเป็นวิทยากรในการบรรยายการจัดทำวิจัยในชั้นเรียน และการดูแลนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ